โยโอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ BOBBY RICH ซึ่งวันนี้นะครับก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับผมก็คือเมสซี่นะครับผมหลังจากออกจากบาร์เซโลนานะครับผมก็คือ หมดยุคแล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าหมดแล้วหรือเปล่านะครับเมสซี่ก็คือผลงาน drop หรือเปล่านะครับผมก็ นะครับหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดสถิติของเมสซี่ให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้ว่า ตั้งแต่เมสซี่ออกจากบาร์เซโลนานะครับผมเมสซี่ก็ได้ย้ายไปอยู่กับ ปารีสนะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ นะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าเมสซี่หมดแล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปิดสถิติให้ดูแล้วกันนะครับผมกับทางปารีสแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่นะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะครับว่าสถิติเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากออกจากบาร์เซโลนานะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า spoil นิดนึงนะครับบอกเลยว่าสถิติเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคครับผมค่อนข้างดีเลยแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผมไป มาครับผมอันนี้ก็เข้ามาในหน้าเว็บของ Messi vs Ronaldo นะครับเป็นเว็บไซต์ที่แบบว่า เมสซี่นะครับก็มาเอามาเปรียบเทียบกับโรนัลโด้นะอันนี้เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับผมก็คือเว็บนี้นะครับมันอัปเดตเร็วมากครับผมสมมุติว่า นะครับพรุ่งนี้ใช่ป่ะเมสซี่ลงเล่นนะครับแล้วก็ยิง1ประตูนะครับมันก็จะบวกมาเลยนะครับก็คือแบบรวดเร็วมาก เอาง่ายๆนะครับผมโอเคอันนี้เป็นสถิตินะครับตอนอยู่กับปารีสนะครับก็ตามนี้เลย นี่ครับผมอันนี้เป็น ประตูโดยรวมนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับผมทั้งหมดแบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็สถิติกับปารีสนะครับอันนี้ก็ ลงเล่นไปทั้งหมดนะครับ75นัดนี่นะด้านขวาสุดนะครับเห็นปะ75นัดนะครับลงเล่นไปทั้งหมด นะครับผม32ประตูแล้วก็34แอสซิสต์นะครับผม มาลงเล่นไปทั้งสิ้นนะครับผม 6,501 นาทีนะครับผม ประตูต่อเกมนะครับก็จะอยู่ที่ 0.43 นะครับผมโดยเฉลี่ยนะ ก็เอาง่ายๆนะครับ1เกมมาเมสซี่จะมีโอกาสทำประตูนะครับผมอยู่ที่ 0.43 นะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ นาทีต่อการทำประตูนะครับผมก็อยู่ที่ 203.2 นาทีนะครับก็ 203.2 นาทีนะครับเมสซี่จะมี1ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับผม โดยรวมนะ โอเคครับผมด้านล่างก็อันนี้นะครับ นาทีต่อการทำประตูและก็แอสซิสต์นะครับผมหรือว่า นาทีต่อการแบบมีส่วนร่วมต่อการทำประตูนะครับผม 98.5 นะครับ 98.5 นาทีนี้นะครับผมก็ เมสซี่นะครับต้องมีประตูหรือว่าแอสซิสต์เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ1อย่างเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็แฮตทริกเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับตอนอยู่กับปารีสนะ โอเคครับผมด้านล่างกันต่อเลยอันนี้ก็เป็น ประตูนะครับแต่ละประเภทนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยอันแรกนะครับผมก็เป็น penalty หรือว่าจุดโทษนะครับผมอันนี้ก็ไม่นับการยิงออกนะครับผม เมสซี่ได้ยิงจุดโทษไป3ครั้งนะครับผมเข้า2ประตูแล้วก็ไม่เข้า1ครั้งนะครับก็แสดงว่าติดเซฟไป1ครั้งนะครับเพราะว่าเขาไม่นับการยิงออกนะ อันที่2นะครับผมก็เป็นฟรีคิกนะครับผมซัดฟรีคิกไป2ประตูครับผม อันที่3ก็เป็นการยิงจากนอกกรอบนะครับอันนี้ก็ ไม่นับประตูจากฟรีคิกนะครับผมก็นับจากนอกกรอบแบบยิงไกลจากนอกกรอบล้วนๆนะครับผมก็ทำไป8ประตู โอเคนี่เป็นประตูในกรอบเขตโทษนะครับผมก็ทำไป 20 ประตูนะครับผมอันนี้ก็ไม่นับจุดโทษนะครับไม่นับรวมจุดโทษนะ โอเคครับผมแบ่งเป็นเท้าซ้าย 28 ประตูนะครับผมเท้าขวา 4 ประตูโอเคครับผมโหม่งนะครับผมยังไม่มีการทำประตูได้แล้วก็ยิงกับส่วนอื่นๆนะครับผมก็ยังไม่มีการทำประตูได้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็ไม่นับหัว กับเท้านะครับผมก็ถ้าเป็นเข่าเป็นอะไรแบบนี้นะครับผมอันนั้นแหละส่วนอื่นๆนะครับก็ ยังไม่มีการทำประตูได้นะครับตอนอยู่กับปารีส โอเคนะครับอันนี้เป็น performance นะครับผมหรือว่าฟอร์มนะครับ stat ฟอร์มฟอร์ม stat นะครับผมโอเค นี่ครับผม อันนี้เป็นสถิติในลีกบวกกับ UCL นะครับผมหรือว่า UEFA Champions League นะครับผมเมสซี่ก็ยิงไปทั้งสิ้นนะครับ267 ครั้งนะครับผม ยิงตรงกรอบไป105 ครั้งนะครับผม แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับการยิงตรงกรอบนะครับอยู่ที่ 39.3% นะครับผม โอเคนะครับมาต่อนี่ครับเลี้ยงบอลสำเร็จนะครับไปที่203 ครั้งนะครับผมจ่ายบอลแบบสำคัญสำคัญนะครับอยู่ที่188 ครั้งนะครับผมแล้วก็สร้างโอกาสสำคัญนะครับอยู่ที่53 ครั้งนะครับผม โอเค อันนี้เป็นการดวลทางอากาศแบบชนะนะครับก็อยู่ที่9ครั้งนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นค่า expect goal นะครับประตูที่คาดว่าจะทำได้นะครับอยู่ที่ 27.54 ประตูนะครับผม ติดลบไป 4.46 ประตูนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น เปอร์เซ็นต์การสังหารจุดโทษนะครับอยู่ที่ 66.7% นะครับผม แล้วก็โอกาสการยิงฟรีคิกนะครับยิงฟรีคิกไป42 ครั้งนะครับผม แล้วก็ฟรีคิก conversion นะครับอยู่ที่ 108.3% นะครับผม Man of the Match ไป 24 ครั้งนะครับผมแล้วก็ เรตติ้งโดยรวมนะครับตอนอยู่กับปารีสนะครับก็โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับผมที่ลงเล่นไปนะครับก็อยู่ที่ 7.92 นะครับผมก็ 7.92 นะครับผม ลงเล่นไป 75 นัดนะครับเรตติ้งก็อยู่ที่ 7.29 นะครับผมโดยเฉลี่ย โอเคครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็คือ อันนี้เป็น นะครับผมสถิติของเมสซี่ตอนอยู่กับปารีสนะครับผมก็เห็นป่ะสถิติใช้ได้เลยนะครับผมก็สถิติที่สำคัญสำคัญนะครับผมก็คือเอาง่ายๆนะครับ75 นัดเนี่ย ยิงนะครับผมไป32 ประตูนะครับผม34 แอสซิสต์นะ ก็คือ75 นัดนะครับทำไปทั้งสิ้น 66 ประตูนะครับผมบวกกับ ทั้งประตูและแอสซิสต์รวมกันนะครับผมทำไป66 ประตูนะครับผมโอเคครับผมเรตติ้งก็ถือว่าสูงเลยนะครับผม และก็ทุก 98.5 นาทีนะครับเมสซี่จะมีส่วนร่วมกับการทำประตู นะครับผม1ครั้งโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติตอนอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่บ้างนะครับผมสถิติกับสโมสรล่าสุดของเมสซี่นะ โอเคครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมมากันต่อนะครับอันนี้ก็เป็นสถิตินะครับของเมสซี่นะครับกับการอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับผมก็ ลงเล่นไป19นัดนะครับผมทำไป16ประตู7แอสซิสต์นะครับเห็นป้าสถิติของเมสซี่นะครับไม่ว่าจะอยู่กับปารีสหรือว่ากับ อินเตอร์ไมอามี่นะครับตั้งแต่ออกจากบาร์ซ่านะ สถิตินะครับก็ยังคงอยู่ในระดับคือระดับสูงเลยนะครับผมก็พูดง่ายๆว่าแทบจะทุกนัดนะครับต้องมี 1 ประตูหรือไม่ก็1แอสซิสต์แน่นอนนะครับผมสำหรับเมสซี่นะ โอเค อันนี้เป็นสถิติของอินเตอร์ไมอามี่นะครับ ก็ลงเล่น 19 นัดนะครับซัดไป 16 ประตู 7 แอสซิสต์ครับผม เวลาลงเล่นนะครับ 1,466 นาทีนะครับผม แล้วก็เฉลี่ยประตูต่อเกมนะครับอยู่ที่ 0.84 นะครับผม แล้วก็ เฉลี่ยเวลาในการทำประตูนะครับก็อยู่ที่ 91.6 นาทีนะครับผมก็จะมี 1 ประตูนะครับผม และก็อันนี้สถิติโคตรสวยครับผมก็คือ เมสซี่นะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ 63.7 นะครับผมนาทีนะครับผมก็คือจะมีส่วนร่วมในการทำประตูแน่ๆ1ประตูนะครับผมไม่ 1ประตูก็1แอสซิสต์นะครับเมสซี่จะมีแน่ๆนะครับในการใช้เวลาไปที่ 93.7 นาทีเท่านั้นนะครับผมโอ้โห สถิติโคตรสวยเลยนะ คือใช้เวลาไม่ถึง คือเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยเอาง่ายๆว่าเมสซี่ต้องมีละนะครับเริ่มครึ่งหลังมาประมาณ10กว่านาทีนะ โคตรสุดเลยครับผมต้องมี1ประตูหรือไม่ก็1แอสซิสต์แล้วนะครับผมแฮตทริกก็ยังไม่เคยทำได้เหมือนกันครับผม มาดูประตูแต่ละประเภทกันบ้างครับผม อันนี้จุดโทษนะครับก็ยังไม่เคยยิงจุดโทษนะครับผม ซัดฟรีคิกไป2ครั้งเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นยิงจากนอกกรอบนะครับก็ยิงไป4ประตูนะครับอันนี้ก็ไม่นับรวมฟรีคิกนะครับผมก็คือยิงจากนอกกรอบเท่านั้น โอเค ยิงจากในกรอบไป10ประตูนะครับเท้าซ้าย11ประตูแล้วก็เท้าขวา3ประตูนะครับผม โหม่งไป1ประตูนะครับแล้วก็ส่วนอื่นนะครับของร่างกายไป1ลูกนะครับผมส่วนอื่นนี่ส่วนไหนวะ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูด้วยครับผมไม่คือไม่ใช่ไม่ค่อยได้ดูอะไม่ได้ดูเลยนะครับตั้งแต่เมสซี่ย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่นะผมก็ไม่ได้ดูเลย นะครับผมส่วนอื่นของร่างกายนี่ส่วนไหนใครรู้บ้างโอเค นะครับผมโอเคมาดู form stat ครับผม stat form stat มันไม่มีขึ้นให้อ่ะก็เลยแบบไม่ได้ดูครับผมเขาน่าจะยังไม่อัปเดตนะครับ form stat เนี่ยก็คือยังไม่อัปเดตนะครับเอาง่ายๆก็คือรวมเรตติ้งเลยแล้วกันนะครับเรตติ้งนะครับตอนอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับก็อยู่ที่ 8.71 นะครับเต็ม 10 นะครับผมทุกๆนัดเนี่ยนะครับผมเฉลี่ยมานะครับอยู่ที่ 8.71 นะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าตั้งแต่เมสซี่ย้ายออกจากบาร์เซโลนาเนี่ยสถิติก็ยังคงโหดอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำประตูหรือว่าแอสซิสต์นะครับก็สถิติยังโหดใช้ได้เลยนะครับผม ถึงว่าลงเล่นไม่เยอะนะครับลงเล่นอาจจะไม่ได้เยอะ ถ้ารวมนะครับจากปารีสและก็อินเตอร์ไมอามี่นะครับก็ ลงเล่นยังไม่ถึง100นัดเลยนะครับผมเอาง่ายๆนะ แต่สถิติเมสซี่นะครับจะเด่นแบบสุดๆก็ตอนอยู่กับบาร์ซ่าแล้วก็สถิติในทีมชาติอะนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นสถิติของ อินเตอร์ไมอามี่และก็ปารีสแบบสรุปโดยรวมแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็จะเอามาสรุปอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับผมตามนั้น โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมสถิติของเมสซี่ตั้งแต่ออกจากบาร์เซโลนามานะครับก็ นะครับผมใครบอกว่าเมสซี่หมดแล้วนะครับก็ยังไม่หมดนะ อย่างที่เห็นไปได้เลยนะครับ ก็คือสถิติก็ยังคงโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำประตูหรือว่าแอสซิสต์นะครับเมสซี่ก็ยังคงโหดอยู่นะครับผมก็ ถึงจะไม่ได้อยู่ในทีมระดับท็อปแล้วนะครับแต่ว่าสถิติก็ยังคงสุดอยู่นะครับเมสซี่ในปัจจุบันนะ ยิ่งเป็นสถิติกับอินเตอร์ไมอามี่ตอนนี้ด้วยนะครับโอ้โห อย่างที่ได้ดูไปนะครับก็คือโคตรสุดอะเอาง่ายๆนะครับถ้าเมสซี่ได้ลงกับอินเตอร์ไมอามี่สัก100 นัดนะผมว่า สถิตินั้นน่าจะไปไกลเลยนะครับผมโอเคงั้นก็ประมาณนี้ละกันครับผมเหมือนเดิมครับผมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเจอกัน คลิปหน้าครับผมโอเคไปละ